สวัสดีครับ มีอะไรในบ้านลุงป้านะครับ
นี่
โอ้โหบอสใหญ่หลายแบรนด์เลย
ไปครับลูกน้องเจ้าไหม ลูกน้องเจ้านะ
เราไม่ได้
ไปไหม
เนี่ย
ลูกน้องนะ
FC อยู่นี่ก่อนเด้อครับ
หม้ออยู่หัน
ครับครับ
เดี๋ยว FC อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวผมมาไปรับ
ต้องให้ใช่ต้องให้ใช่
ยืมรถได้เลยครับ
ยืมมอไซค์ป้าได้ ป้าป้าป้า
นี่ก็เป็น ครับต่อไปไปสู้ครับ วันนี้เราทำอะไรกัน
บอสนะครับ บอสหลายแบรนด์นะครับรวมตัววันนี้
meeting แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์แล้วก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
น่าจะมีข่าวดีหรือเปล่านะครับ รอดูนะครับ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันดีก็เลยมารวมกันนะคะ
ครับโอเคครับบอสแอนมีอะไรบ้าง
ก็วันนี้มางาน
YouTube เราก็มารวมตัวนะหลายช่อง
ก็ไม่ได้มาเจอกันสักพักแล้วเนาะด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างวันนี้ดีใจมาก ก็ได้คุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีละเอียด
วันนี้พวกเรามีเซอร์ไพรส์นะครับรัชนีมีเซอร์ไพรส์ครับแจกทอง10 บาทนะครับทองม้วนนะครับแหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าพูดวามเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้ใจเย็น วันนี้เราจะมาดีทีมกันเดี๋ยวรอลุงก่อนลุงไปไหนป้า ลุงไปไหน
ปวดขา
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วเรียกยูทูบเบอร์เข้ามาเลยครับ ใจและใจขาดต้องสนับสนุนต้องอย่างนี้ มีครับตีครับ
ครับลุงจิมนะครับช่องใหญ่
ใครดูช่องเกมมานี่หมดครับผม
หัวขาวเราเป็นว่า
มีอีกเดี๋ยวเรามา รวมเป็นหนึ่ง
เงียบ
ก็ลุงจิมบอกให้เงียบเนาะ
เอาเริ่ม
เริ่มส่งเสียงใหม่
ใจเย็นครับรอช่องอื่นก่อนครับใจเย็นครับพูดครับ มีสาระครับ
13 คน
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้น้องลงมาแล้วนะครับ
TikTok 13 คน
โอ้เป็นเจ็บเจ็บขาเลย
ครับมาแล้วครับเห็นไหมครับเห็นยัง
เต้นแบบหลุดโลกเลย
อันนี้ขานั้นใช่ไหมอาต้าอันนี้ขาใช่ไหม
ลงมาแล้วนะ
ขาของลุงใช่ไหมของผมเอาของท่าเหรอ
ได้
เดี๋ยว
เอาได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วนะครับขอ
ไปยืนตรงกลาง
อะไรขาในพี่หลังข้างล่างขาเดียวเห็นไหม
เงียบเข้าไปแล้วก็ได้
มาแล้วค่ะลุงมาแล้ว
ทุกคนเลยรอ
ลุงขึ้นนางไก่เถอะลุง นั่งกัน
ไอ้ป้าเข้าไป
บอสผมไม่กัดหรอก บอสผมมาเอาฟันออกหมดแล้ว ไม่มีเขี้ยว
รู้ได้ไงอ่ะ รู้ใจนะเนี่ย
เมื่อ เวลา อันสมควรแล้วขอเปิดงานณบัดนี้ครับ เรียนเชิญครับ หน้าที่กล่าวต้น
ก็วันนี้ครับทีท่านครับเรา จะให้FC มาฟังนะครับ แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ ว่าจะมีเซอร์ไพรส์และกิจกรรมอะไรกัน ในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันต่อๆไปของพวกเรา แต่ละแบรนด์ไม่ได้หายไปไหนครับนะครับด้วยสถานการณ์โควิด แล้วก็ ภาระที่จะต้องดูแลเนาะแต่ก็ยังอยู่กับลุงตลอดนะครับ แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ยืนยันว่ายังอยู่กับลุงตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามานี่คือเรา เรียกความเชื่อมั่นกับ FC ให้ FC รู้ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยไม่ได้ทิ้งลุงไปไหน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาฟังบอสแต่ละบอส พูดว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆแล้วก็มีเซอร์ไพรส์อะไรกับยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ทุกท่าน นะครับ ในวันพรุ่งนี้ก่อนเรียนเชิญคุณรัชนีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เอาไมค์ไหมเอาไมค์ไหมขอไมค์ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ขอไมค์นิดนึงมัน
กล้อง YouTube นะครับ มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์อย่าให้ขาดนะครับ เวลาถ่ายครับ ถ้าเห็นเห็นเต็ม ถ้าขาดก็คือตัดหมดเลยครับผมขอบคุณครับ
นะครับขอไมค์ครับใจเย็นนะครับมันต้องมีไมค์ครับผม ว่าจะไงวะ
ใช่ไหมบอก
เสียงดังไม่พอ
ครับ
นี่ครับ
สวยแล้วสวยแล้ว เครื่องสูงสูงเข้าอีกนิดหนึ่งเครื่อง สูงเข้าไป
บน
โมแมนยาวขึ้นสูงซูมบ่
ขาวบน
เออ เออ
ตลก
มาแล้ว
โอ้น่าร้องเพลงนะ น่าร้องเพลงนะ เอาเพลงแรกอะท่อนฮุกเลยนะ เอาครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ รัชนีนะคะมาที่พีทค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาส มาเรื่องดีๆสองเรื่องเนาะ เรื่องที่หนึ่งก็มาร่วมแสดงความยินดีงานแต่งงานของน้องแอนซึ่งเป็นแอดมินของลุงแล้วก็ได้มีการหารือมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเราจะมีการมาพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ด้วยภาระของโรคระบาด ต้องใช้คำว่าโรคระบาดโควิดเนี่ยค่ะ ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันเป็นเหตุหนึ่งทำให้กิจกรรมต่างๆมันขาดช่วงไปจนเป็นสาเหตุทำให้หลายๆท่านเข้าใจว่า พี่ขอใช้คำว่าเขาเล่าว่าเนาะ เขาเล่าว่า แบรนด์ทุกแบรนด์น่ะ จะไม่ได้อยู่กับลุงแล้วนะคะ เนื่องด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ มาวันนี้ภาพที่เห็นนะคะพี่ขอเรียนยืนยันว่า ทุกแบรนด์ยังอยู่กับลุงเหมือนเดิมนะคะ โดยเฉพาะตัวพี่เองเนี่ย มีหลายท่านถามว่า จะทิ้งลุงไหมจะไม่อยู่กับลุงหรือเปล่า พี่จะไม่ตอบว่าอยู่หรือไม่อยู่แต่พี่จะตอบว่า ลำบากกว่านี้ก็อยู่มาแล้ว เพราะหน้าชั่วโมงนี้มันไม่ใช่อุปสรรคอะไรที่มันจะไม่ร่วมกันทำสัมมาอาชีพนะลุงเนาะ
ครับ
พี่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า เราทำสัมมาอาชีพกันและในครั้งนี้ ก็ มีคุณนาทีอะค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของบริหารจัดการ รายละเอียดต่างๆว่าเราจะทำงานเป็นทีมกันอย่างไรเพื่อให้ทุกอย่างมันเดินไปได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ คือ มีสุขร่วมสุข นะคะ มีทุกข์ร่วมกันแก้เราคิดว่าเรา ไปต่อได้สบายค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ต่อไปขอคุณนุครับวัดนุวัดแนนครับ
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อย่างที่พี่กีได้บอกไปพี่รัชนีได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลนะคะ ที่เรามาร่วมแสดงความยินดีกับน้องแอนนะคะ ก็เลยถือโอกาสได้มาพูดคุยกันนะคะ ซึ่ง อย่างที่พี่รัชนีบอกว่ามันมีกระแสที่บอกว่าเขาเล่าว่า จริงๆตัวของหนูเองอ่ะหนูไม่ได้ทราบเลยว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้นะคะ มันมีเรื่องราวที่บอกว่าแบรนด์จะทิ้งลุงหรืออะไรต่างๆนานา อันนี้ยอมรับว่าเอ้ย เราไม่ได้ทราบว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้ เราก็เลยไม่เคยได้ออกมานั่งพูด หรือไม่เคยได้ออกมาแสดงจุดยืนหรือความชัดเจนอะไรนะคะ ว่าเรายังจะอยู่จะไปอะไรยังไงนะคะ ในทุกกิจกรรมหรืออะไรก็ตามที่มีการได้กระทำหรือลีอาได้ทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ที่ผ่านมา มันไม่ได้บอกว่าลีอาจะหายหรือว่าแบรนด์ไหนจะหายเลยนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือว่าเราทุกคนนะคะยังอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ มีปัญหาร่วมกันแก้นะคะ ร่วมกันสร้างร่วมกันพัฒนาจุดยืนของเรายังเป็นเหมือนเดิม ยังอยากให้ทุกคนนะคะม
สู้สู้สู้ ดูไมค์มอง
ีอาชีพมีอะไรที่มันมั่นคง แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันอยู่กันเป็นครอบครัวเช่นเดิมนะคะ
นะ
ก็ถือโอกาสยืนยันกับ FC ทุกท่านนะคะ ไม่มีนะคะคำว่าทิ้งลุงทิ้งป้านะคะ แบรนด์หายไม่มี แต่เนื่องจาก สภาวะนะคะทางด้านโรคระบาดหรืออะไรก็ตามแต่มันอาจจะทำให้กิจกรรมมันดูน้อยลงนะคะ ซึ่งเราก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะว่า หลังจากนี้ไปนะคะ จะทำให้มันภาพมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะในส่วน ตัวหนูเองหนูก็ยังยืนยันนะคะว่ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อยู่ด้วยความรักความผูกพันกันเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณครับ
ยกขึ้นมาข้างบนมั้งมันบัง
เดี๋ยวฟังความรู้สึกของลุงพลนะครับ
ระวังแตกเลยพี่
ลองแตกลองแตก
ระวังแตก ก็ สำหรับลุงพลเองนะครับหลังจากที่ ได้